สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ภารกิจพิเศษนะครับกำลังไปสุวรรณภูมินะครับ ไปเจอกับ พี่เอกนะฮะพี่เอกในช่อง Djungtv นะครับ พี่เอกก็จะพูดสไตล์นี้นะครับ ผม เอกนะครับจากช่อง Djungtv ครับท่านผู้ชม
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djungtv นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djungtv สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djungtv นะครับ ผมวันนี้
วันนี้พี่เอกนะครับเขากำลังจะกลับไปที่ซีแอตเทิลนะครับที่ ยู เอส เอ นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นโอกาสเดียวนะครับที่ผมจะได้เจอพี่เอกนะครับกับครอบครัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะเจอพี่เอกช่อง Djungtv หรือเปล่านะครับ แล้วก็ผมมีของที่ระลึกให้พี่เอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกำลังขับรถไปอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ ลองดูนะครับ ช่วยลุ้นไปกับผมด้วยนะครับ ว่าจะเจอพี่เอกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมมาถึงที่สุวรรณภูมิแล้วนะครับ แล้วผมก็ มายืนที่ ผู้โดยสารขาออกตรงนี้นะครับ พอดีเป๊ะเลยครับ ผมมาเจอพี่เอกตรงนี้นะครับนี่ ไม่รู้จะได้เจอวันไหนอีกนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นแบบมาเจอยูทูบเบอร์ ที่ผมน่าจะติดตามคนแรกๆนะครับ ผมทักพี่เอกไป ใน ในช่องเอ่อ เฟซบุ๊ก แล้วบอกว่าจะมารีวิวว่าจะมาตามหาพี่เอกนะครับ
อ๋อเหรอฮะเหรอฮะ
<laughs> ผมมีปฏิทินมาให้เอ่อติดตามพี่เอกตั้งนานแล้วครับ
อ๋อแล้ววันวันนี้ตั้งใจมาเลยเหรอเนี่ย
ครับ ตั้งใจมาเลยใช่ครับเอาปฏิทินมาให้เอาไว้ใส่ไปที่ฟู้ดทรัคนะครับพี่
โอ้โห โอ้ โอ้ โอเคขอบคุณครับนี่นี่นี่
นะครับ เจอตัวจริงแล้วนะครับ
ยืน โอ้ถ่ายเลยโอ้ยคนนี้ขับรถมาเองเลยนะเนี่ย
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้จูกับพี่เอกกันนะครับ
อ่าครับสวัสดีครับผมตัวจริงเสียงจริงครับ
ช่อง Djungtv นะฮะนี่ <laughs> ครับผม
เอก Djungtv ครับผม
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ซีแอตเทิลนะครับ อันนี้ที่สุวรรณภูมินะครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับอ่าน่าจะเป็นคนสุดท้ายนะครับ ที่เจอพี่เอกนะครับ
ฮะ เนี่ยคนสุดท้ายแล้วคนเดียวเลยนะที่มาส่งวันนี้นะมีอีกหลายคนไม่ว่างเข้าใจเข้าใจครับ
คนเดียว <laughs> จริงๆมีญาติๆพี่เอกมาเพียบเลยนะครับนี่ครับ นี่เพียบเลยนะครับ
โอเคขอบคุณชื่ออะไรนะฮะน้อง
<laughs> โอเค ผมโต้งครับ
โต้งโต้งโอเค
โต้งริต้าโตเต๋นะครับช่องผม
โอเค อ๋อยินดีที่รู้จักโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดู
<laughs> นะครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับ
ครับ
นี่เราเดินทางมาเจอพี่เอกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ไม่คิด ผมไม่คิดเลยนะ ว่าจะได้เจอพี่เอกเนาะเพราะว่าเราวันนี้ไปไปกินข้าวครอบครัวมานะครับ แล้วก็มาถึงบ้านประมาณเกือบ สามสี่โมงแล้ว แล้วก็ คิดว่าพี่เอกเขาน่าจะแบบขึ้นไปข้างบนแล้วแหละ ยังไม่ได้ออกยังแบบเข้าเกตเรียบร้อยแล้ว แต่สุดท้ายนะ ผมไปดักรอตรงหน้าทางขึ้น ผู้โดยสารขาออกเนาะโอ้โห เจอพี่เอกกำลังถ่ายรูปกับครอบครัวพอดีเลย ก็เป็นภาพประทับใจมากเลยครับ หมดเวลาท่องเที่ยวในทริปนี้แล้วของพี่เอกนะครับ แต่คิดว่าก็น่าจะเป็นทริปที่ประทับใจกับครอบครัวของพี่เอกทั้งหมดนะครับทั้งพี่บีน้องนโมแล้วก็น้องซัมเมอร์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงไปติดตามริต้าโตเต๋ต่อไปได้เลยนะครับ บ๊ายบายครับ
อร่อยไหม อืม
อืมเป็นไงอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยเหรอเฮ้ย